ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันวิธีทำขนมครกทำด้วยกระทะ รสชาติอร่อยอร่อยไม่แพ้ที่ร้าน และก็ทำได้ง่ายๆที่บ้านมาฝากทุกๆท่านค่ะ และนี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของแป้งอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของน้ำราดหน้าของขนมครกค่ะ อันดับแรกเลยก็เติมแป้งข้าวเจ้าลงไปในชามผสม ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวน้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วคนของแห้งทุกอย่างให้เข้ากัน พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็เติมน้ำกะทิลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่าเติมไปคนไปแบบนี้นะคะสำหรับส่วนผสมของน้ำเปล่าและน้ำกะทิ สูตรที่ให้ไว้ก็พอดีแล้วค่ะ ไม่ข้นแล้วก็ไม่เหลวจนเกินไป ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็พักไว้ก่อนประมาณครึ่งชั่วโมง จากนั้นก็มาเตรียมทำน้ำราดหน้าขนมครกกันต่อค่ะ เติมส่วนผสมทุกอย่างลงไปในชามผสม ของแห้งแล้วก็น้ำ ตามด้วยน้ำกะทิ แล้วคนให้เป็นเนื้อเดียวกัน ความเหลวก็จะได้ประมาณนี้ แป้งก็จะได้ออกมานุ่มๆอร่อยๆค่ะ และสิ่งที่ต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นน้ำมันพืชเอาไว้ทากระทะ ขนมจะได้ไม่ติดกระทะ พอเตรียมแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำกระทะขึ้นตั้งไฟ เปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อน แต่ว่าไม่ต้องใช้ไฟอ่อนมากนะคะ ก่อนที่จะนำขนมลงไปจี หรือว่าจะไปอบในกระทะเราก็ต้องคนก่อนเพราะว่าขนมนอนก้น พอกระทะร้อนได้ที่ก็เทขนมลงไปบนกระทะได้เลยค่ะ เทขนมก็อย่าให้หนาเกินไปเวลาม้วนจะได้ม้วนง่ายๆค่ะ ตามด้วยน้ำราดหน้ากะทิใช้ประมาณเกือบๆหนึ่งช้อนโต๊ะ โรยหน้าด้วยต้นหอม จากนั้นก็นำฝาหม้อมาปิดไว้ ใช้เวลาปิดฝาหม้อไว้ที่ประมาณหนึ่งนาที เปิดฝาหม้อออกดูถ้าเห็นขอบขนมมีรอยเกรียมหรือว่ารอยไหม้แบบนี้ก็แสดงว่าขนมสุกแล้วค่ะ จากนั้นก็ม้วนได้เลย วิธีม้วนก็ม้วนง่ายๆแบบนี้ค่ะ ถ้าด้านล่างขนมมีความสุกแบบนี้เราก็จะได้ม้วนง่ายๆ ขนมจะได้ไม่ขาด เสร็จแล้วก็ทำชิ้นต่อไปก็อย่าลืมทาน้ำมันที่กระทะก่อน แล้วเติมแป้งขนม ตามด้วยน้ำราดหน้าแล้วก็ท็อปปิ้งหรือว่าผักโรยต่างๆ สำหรับผักโรยจะใช้เป็นเผือก มัน ฟักทอง ข้าวโพดหรือว่าต้นหอมก็ได้หมดค่ะ สุกแล้วก็มาม้วน อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากให้ม้วนง่ายๆ ขนมด้านล่างก็ต้องเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ ถ้ายังสีขาวอยู่ยังม้วนไม่ได้นะคะ ขนมจะขาดได้ค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขนมครกทำในกระทะทำได้ง่ายๆที่บ้าน รสชาติก็อร่อยไม่แพ้ร้านในตลาด สามารถทำขายสร้างอาชีพได้ด้วยค่ะ ก็ลองไปทำทานหรือว่าทำขายดูนะคะ สูตรขนมอร่อยๆบายยายแต้วครัวคำโตโตขอบคุณที่ดูจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ